สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยประกาศหอมนะครับคอลัมน์นี้ตีพิมพ์อยู่ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ฉบับวันพุธที่13เดือนมีนาคมปี พุทธศักราช2567นะครับ วันนี้ให้ชื่อว่าซีรีส์ยุบก้าวไกล เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นประกาศหอมบอกว่า น่าจะถึงบางอ้อกันละสิครับ คือเมื่อวานนี้ครับวันที่12มีนาคม คณะกรรมการการเลือกตั้งอันนี้เป็นชื่อเต็มนะครับชื่อเล่นก็คือกกต.จุดย่อให้ถูกด้วยนะครับกกต.จุดถ้าย่อผิดเนี่ยความหมายมันจะเปลี่ยน กกต.เนี่ยเขามีมติเป็นเอกฉันท์เสนอเรื่องพร้อมกับความเห็นของกกต.ส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งยุบพรรคก้าวไกลและก็ตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรค ต้องเรียกว่าเป็นภาคต่อกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย มีมติเอกฉันท์มาก่อนหน้านี้นะครับ วินิจฉัยว่าการกระทำของพิธาลิ้มเจริญรัตน์กับพรรคก้าวไกลที่เสนอแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ในนโยบาย รณรงค์หาเสียงเลือกตั้งเนี่ยเป็นการใช้ สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขขีดเส้นใต้นะครับ15เส้นเลย เป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ขีดเส้นใต้นะครับล้มล้างการปกครองนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งย้ำว่าล้มล้างการปกครอง มติของกกต.เนี่ยไม่ใช่ไก่กานะครับไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็หยิบขึ้นมาพิจารณากันโดยที่เอาข้อมูลจากไหนก็ไม่รู้ไม่ใช่ แต่มันเป็นผลมาจากการพิจารณา ศึกษาคำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญในฉบับที่ประกาศอยู่ในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ 29 กุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช 2567 ไปเปิด Google ดูได้เลยนะครับนั่นแหละครับข้อมูลตรงนั้นรวมทั้งความเห็นที่สำนักงานกกต.เนี่ยเสนอขึ้นมาอย่างกกต.ว่าการกระทำของพรรคก้าวไกลเนี่ยเข้าข่าย เป็นความผิดตามมาตรา 92 วงเล็บ 1 พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญหรือพ.ร.ป.ว่าด้วยพรรคการเมืองพุทธศักราช 2560 มาตรา 92 เนี่ยบัญญัติว่าอย่างนี้ครับ เมื่อคณะกรรมการมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่า พรรคการเมืองใดกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้ให้ยื่นศาลรัฐธรรมนูญเพื่อสั่งยุบพรรคการเมืองนั้น วงเล็บหนึ่งคือกระทำการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข หรือเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองประเทศโดยวิธีการซึ่งมิได้เป็นไปตามวิถีทางที่บัญญัติไว้ ในรัฐธรรมนูญ ทีนี้ความผิดของพิธากับพรรคก้าวไกลเนี่ยจะครบองค์ประกอบของกฎหมายหรือไม่ก็ต้องย้อนกลับไปดูคำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ อ่านให้จบนะครับอ่านจบแล้วเนี่ยหลับตา แล้วก็จะเห็นอนาคตกันเลยทีเดียวนะครับ คำวินิจฉัยบอกว่าการที่ผู้ถูกร้องทั้งสองซึ่งผู้ถูกร้องก็หมายถึงพิธากับพรรคก้าวไกลเนี่ย เสนอให้มาตรา 112 ออกจากลักษณะที่ 1 คือเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงในราชอาณาจักร เป็นการกระทำเพื่อมุ่งหวังให้ความผิดตามมาตรา 112 เป็นความผิดที่ไม่มีความสำคัญ และความร้ายแรงในระดับเดียวกันกับความผิดในหมวดที่ 1 ของลักษณะที่ 1 และไม่ให้ถือว่าเป็นความผิดที่กระทบต่อความมั่นคงของประเทศอีกต่อไป มีเจตนามุ่งหมายที่จะแยกสถาบันพระมหากษัตริย์กับความเป็นชาติไทยออกจากกันซึ่งเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของรัฐอย่างมีนัยสำคัญ นี่เป็นช่วงหนึ่งนะครับบางช่วงบางตอนเท่านั้นเอง ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ได้วินิจฉัยเนื้อหาร่างแก้ไขมาตรา 112 ของพรรคก้าวไกลเป็นรายมาตราเลยนะครับแล้วก็อ้างถึงคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญที่ 28 กับ 29/2555 ซึ่ง ได้มีการวางหลักเกี่ยวกับบทบัญญัติมาตรา 112 เอาไว้ วางเอาไว้อย่างนี้ครับ การกระทำความผิดฐานดูหมิ่น อาฆาตมาร้ายพระมหากษัตริย์ พระราชินี รัชทายาท และผู้สำเร็จราชการ มีลักษณะของการกระทำความผิดที่มีความร้ายแรงมากกว่าการดูหมิ่นหรือหมิ่นประมาทต่อบุคคลธรรมดา จึงไม่มีบทบัญญัติเหตุยกเว้นความผิดหรือยกเว้นโทษเอาไว้ นี่แหละครับ ทีนี้การเสนอของนายพิธากับพรรคก้าวไกลเนี่ยเสนอให้ผู้กระทำความผิดสามารถที่จะพิสูจน์เหตุยกเว้นความผิดหรือยกเว้นโทษได้นะครับถ้าหากว่าเป็นการติชม เป็นการแสดงความเห็นโดยสุจริตรักษาไว้ซึ่งการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขเพื่อดำรงไว้ซึ่งรัฐธรรมนูญเพื่อประโยชน์สาธารณะผู้นั้นไม่มีความผิดอันนี้เป็นข้อเสนอของก้าวไกลเขา และถ้าผู้ถูกกล่าวหาพิสูจน์ได้ว่าข้อหาที่เป็นความผิดนั้นเป็นความจริงผู้นั้นไม่ต้องรับโทษ กระบวนการพิสูจน์ความจริงในศาลที่ผู้กระทำความผิดยกขึ้นมาต่อสู้จะก่อให้เกิดการพาดพิง อันนำมาสู่การหมิ่นพระเกียรติได้นะครับ การเสนอกฎหมายแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 112 เพื่อลดสถานะของสถาบันกษัตริย์เนี่ย เป็นนโยบายหาเสียงเลือกตั้ง และยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เป็นการใช้นโยบายทางการเมือง โดยนำเอาสถาบันพระมหากษัตริย์ลงมาเพื่อหวังผลคะแนนเสียงและประโยชน์ ในการชนะการเลือกตั้ง มุ่งหมายให้สถาบันพระมหากษัตริย์อยู่ในฐานะคู่ขัดแย้งกับประชาชน ทำให้สถาบันกษัตริย์ต้องเข้าไปเป็นฝักฝ่ายต่อสู้แข่งขันรณรงค์ทางการเมืองอันอาจจะนำมาซึ่งการโจมตีติเตียนโดยไม่คำนึงถึงหลักการสำคัญของ การปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ซึ่งมีหลักสำคัญว่าพระมหากษัตริย์ต้องดำรงฐานะอยู่เหนือการเมืองและความเป็นกลางในทางการเมือง ตุลาการบอกว่าอย่างนี้ครับการที่ผู้ถูกร้องทั้งสอง เสนอร่างแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายอาญามาตรา 112 และใช้เป็นนโยบายพรรคในการหาเสียงเลือกตั้งดังกล่าว มีเจตนาเซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นเหตุให้ชำรุดทรุดโทรมเสื่อมทรามหรืออ่อนแอลงนำไปสู่การล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขในที่สุดข้อโต้แย้งทั้งสองของผู้ถูกร้องจึงฟังไม่ขึ้น นี่เป็นส่วนหนึ่งของคำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับแต่เท่านั้นเนี่ยยังไม่พอครับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญยังได้ชี้ถึงพฤติการของพรรคก้าวไกล พิธา ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคและก็สมาชิกพรรคที่เป็นกรรมการบริหารพรรคตลอดจนสสที่มีพฤติการเรียกร้องให้แก้ไขหรือยกเลิกมาตรา 112 รวมทั้งการไปเป็นนายประกันให้กับผู้ต้องหาคดีมาตรา 112 ซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะครับ สะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งหมายในการที่จะยกเลิกมาตรา 112 อันเป็นการลดการคุ้มครอง สถาบันพระมหากษัตริย์ โดยศาลรัฐธรรมนูญอ้างข้อมูลของสำนักข่าวกรองแห่งชาติว่ามีสมาชิกพรรคก้าวไกลจำนวน 7 คน ไปเป็นนายประกันในคดีมาตรา 112 ซึ่งประกอบไปด้วยพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ชัยธวัฒน์ตุลาธน รังสิมันต์โรม สุทธวรรณสุบรรณ ณ อยุธยา ทองแดงเบญจปักษ์ อมรัตน์โชคประมิตรกุล ธีรชัยพันธุมาศ ทั้งหมด 7 คนด้วยกัน รวมทั้งสส ซึ่งศาลรัฐธรรมนูญระบุว่ามีพฤติกรรมเกี่ยวกับการกระทำความผิดตามมาตรา 112 ประกอบด้วยนะครับ เช่นปิยรัตน์จงเทพอย่างนี้ชนทิชาแจ้งเร็วอย่างนี้หรือไม่ก็รักชนกศรีนอกอย่างนี้เป็นต้น คำวินิจฉัยเนี่ยบอกว่าพฤติการ แสดงความคิดเห็นหรือเข้าร่วมการรณรงค์ให้ยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 หรือเป็นนายประกันให้กับผู้ต้องหาหรือว่าจำเลยตามความผิดประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 หรือเป็นผู้กระทำความผิดในข้อหาดังกล่าวเสียเอง ย่อมแสดงให้เห็นว่าพรรคของผู้ถูกร้องที่สองเนี่ยเป็นกลุ่มการเมืองที่ต้องการเปลี่ยนแปลงแก้ไขหรือ ยกเลิกบทบัญญัติแห่งกฎหมายที่คุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์ นี่แหละครับเป็นคำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญประกาศหอมบอกว่า ครับคดีนี้เนี่ย ไม่ได้เป็นการกล่าวหากันลอยๆนะครับไม่ใช่แต่เป็นพฤติการของพรรคก้าวไกลและก็เป็นพฤติการของสมาชิกพรรคซึ่งปรากฏในสื่อมาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลายาวนานนับปีมาแล้ว เป็นพฤติการเดิมๆ พฤติการซ้ำๆจนยากที่จะปฏิเสธได้ว่าไม่เคยคิด หรือมีส่วนร่วม กับการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข กรรมการบริหารพรรคก้าวไกล มีทั้งหมด10คนที่อยู่ในคำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ ประกอบไปด้วยนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ในฐานะหัวหน้าพรรค นายชัยธวัฒน์ตุลาธนในฐานะเลขาธิการพรรค นางสาวณฐีพัฒน์กุลเศรษฐสิทธิ์ในฐานะเหรัญญิกพรรค นายนกรพงศ์สุพนิมิตรกูล ในฐานะนายทะเบียน นายปฏิพัฒน์สันติพาดา กรรมการบริหารพรรคสัดส่วนภาคเหนือ นายสมชายฝั่งชลจิต กรรมการบริหารพรรคสัดส่วนภาคใต้ นางอมรัตน์โชคประมิตรกุล กรรมการบริหารพรรคสัดส่วนภาคกลาง นางสาวเบญจาแสงจันทร์กรรมการบริหารพรรคสัดส่วนภาคตะวันออก นายอภิชาติสิริสุนทร กรรมการบริหารพรรคสัดส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นายสุเทพอู่อ้นกรรมการบริหารพรรคสัดส่วนปีกแรงงาน ทั้งหมดเนี่ย10คนด้วยกัน แต่ขณะเดียวกันเนี่ย พรรคก้าวไกล แม้จะมีคำวินิจฉัยของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมาแล้ว แม้ว่ากกต.จะยื่นขอให้มีการยุบพรรคก้าวไกลไปแล้วก็จริง แต่พรรคก้าวไกลเนี่ยยังไม่หยุดนะครับ ยังจะพยายามเสนอยติด่วน ขอให้สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมา เพื่อศึกษาขอบเขตอำนาจ ศาลรัฐธรรมนูญและขอบเขตอำนาจนิติบัญญัติ เสนอขึ้นมาทำไมครับ แค่นี้ก็แจ่มแจ้งแล้วนะครับว่าก้าวไกลเนี่ยกำลังหนีตายอย่างสุดชีวิตนะครับ